สวัสดีครับแฟนๆช่องลูกหนัง Inside อยู่กับผมเจด Inside เหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ สาม ช่วงเวลา Inside อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมครับฝากไปด้วยละแอดของเรา ไอ เอฟ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตามเสื้อที่ผมใส่อยู่นี้รับรองไม่ผิดหวังนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารครับไฮไลท์จะเป็นฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกเตะกันเวลาตีหนึ่งสี่ห้าทั้งหมดเลยนะครับไปเริ่มกันที่ Inside ช่วงแรกไปที่กลุ่ม F ครับไปดูเอสโตเนียจะเปิดบ้านเจอกับเบลเยียมเอสโตเนียมีแต้มเดียวจากการเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมล่าสุดบุกเสมออาเซอร์ไบจันมา หนึ่งหนึ่ง นะครับตัวหลักมีมาตินมิลเลอร์คอนสแตนตินวาซีเยฟนะครับกองหน้าเป็นราโนซัปพิเนนครับเจอกับเบลเยียมมีสี่แต้มจากการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอออสเตรีย หนึ่งหนึ่ง นะครับตัวหลักๆแดนกลางก็ยูริติดิมันมีเชลเมโดกูนะครับแนวรุกลูเกบากิโอยานิกกาลาสโกข้างหน้าเป็นโรเมลูลูกากูครับผลล่าสุดที่เจอกันคือบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกปรากฏว่าเบลเยียมยิงขาดสองเกมนะครับในบ้านชนะ สามหนึ่ง เกมเยือนบุกถล่ม ห้าหนึ่ง ครับคู่นี้ก่อนเกมเบลเยียมบุกมาเป็นต่อเยอะแน่ครับเอาง่ายๆ หลังจากเสมอออสเตรียเนี่ยถ้าเบลเยียมไม่อยากเหนื่อยครับเกมแบบนี้ต้องชนะแบบยิงประตูด้วยนะครับเอาง่ายๆว่ายังไงก็เหนือกว่าเอสโตเนียไม่ว่าเบลเยียมจะจัดชุดไหนครับผมว่าไม่น่ายากเบลเยียมจะบุกมายิงขาดถึงสองประตูได้คู่นี้เชียร์เบลเยียมนะครับ Inside ช่วงที่สองก็ยังอยู่ที่กลุ่ม A ครับไปดูสกอตแลนด์ครับจะเปิดบ้านเจอกับจอร์เจียสกอตแลนด์ฟอร์มดีมากนะครับชนะสามนัดรวดเก้าคะแนนเต็มเกมล่าสุดบุกชนะทีมแกร่งอย่างนอร์เวย์ถึงถิ่นมา สองหนึ่ง ครับดาวดังก็สกอตมิกโทมิเนจอห์นแม็กกินนะครับคัลลัมแม็กเกลเกอร์ไรอันคริสตี้กองหน้าเป็นลีรอนไดนะครับเจอกับจอร์เจีย ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งมีสี่แต้มเกมล่าสุดบุกชนะไซปรัส สองหนึ่ง นะครับแน่นอนดาวดังนำโดยควิชาควารัสเคเลียจากนาโปลีครับมีซูริโกตาวิตัสวีดี้กองหน้าเป็นบอเกสมิคาลตัสเซ่นะครับผลล่าสุดที่เจอกันคือยูโร สองพันสิบหก รอบคัดเลือกปรากฏว่าบ้านใครบ้านมันครับสกอตแลนด์เปิดบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองสกอตเป็นต่อแน่ครับโอ้โหด้วยฟอร์มของสกอตแลนด์ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับโดยเฉพาะผู้เล่นส่วนใหญ่นี้ก็เริ่มเป็นแกนหลักของสโมสรในพรีเมียร์ลีกนะครับผมว่าเกมแบบนี้จอร์เจียมีแค่ควิชาคนเดียวไม่น่าจะช่วยทีมไหวครับวัดใจสกอตแลนด์ที่ร้อนแรงจริงๆนะครับการันตีหนึ่งลูกไปลุ้นแมตช์สองคู่นี้เชียร์สกอตแลนด์นะครับ Inside ช่วงที่สามไปที่กลุ่ม J ครับไปดูไอซ์แลนด์จะเปิดบ้านเจอกับโปรตุเกสไอซ์แลนด์มีสามแต้มจากการชนะหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับสโลวาเกียมา หนึ่งสอง นะครับดาวดังก็โยฮันกุนมุนซันจากเบอร์ลี่อัลเบิร์ตกุนมอนซันจากเจนัวครับแล้วก็กองหน้าตัวเก่งอัลเฟรดฟินโบกาซันพร้อมลงล่าตาข่ายเจอกับโปรตุเกสชนะมาสามนัดรวดเก้าคะแนนเต็มเกมล่าสุดก็เปิดบ้านถล่มบอสเนียมา สามศูนย์ ครับโรเบโตมาร์ติเนสมีดาวดังเต็มทีมเลยครับแบร์นาโดซินวาบรูโน่เฟอร์นันเดสกองหน้าก็มีตัวเลือกทั้งเจ้าเฟลิกเดียโกโชตาแถมคริสเตียโนโรนัลโด ก็น่าจะยังอยากลงมายิงประตูนะครับผลล่าสุดที่เจอกันคือยูโร สองพันสิบหก รอบสุดท้ายเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ในรอบแบ่งกลุ่มครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองโปรตุเกสบุกมาเป็นต่อเยอะพอสมควรนะครับผมว่าไอซ์แลนด์ชุดนี้ผู้เล่นส่วนใหญ่เป็นผู้เล่นเดิมๆครับเอาง่ายๆแล้วค่อนข้างโรยลาด้วยครับทั้งกุดมุนสั้นทั้ง โยฮันกุดมุนสั้นแล้วก็อัลเบิร์ตเนี่ยครับในขณะที่โปรตุเกสกลมกล่อมจริงๆครับดูแล้วเหนือกว่าเยอะครับไม่ว่าจะจัดชุดไหนครับผมว่าประตูแรกมาไวไหลครับโปรตุเกสมีโอกาสจะบุกมายิงขาดถึงสองประตูได้คู่นี้เชียร์โปรตุเกสครับ และเหมือนเดิมครับสนุกมันเร้าใจแบบติดขอบสนามไปกับ ไลน์ at ไอ เอฟ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเราเป็นกลุ่ม ไลน์ แบบ วี ไอ พี รับรองไม่ผิดหวังครับขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ